ท่านผู้ชมครับ การที่ใครสักคนหนึ่งจะต้องดูแลสุนัขกว่า ห้าร้อย ชีวิต ทั้งให้อาหาร ให้น้ำ ทำความสะอาด จัดที่อยู่ให้เป็นสัดส่วนนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับ เพราะนอกจากจะต้องมีรายได้ที่มากโข เพื่อแบกภาระอันหนักอึ้งนี้แล้ว ยังต้องอาศัยปัจจัยอื่นๆ อีกมากมายนะครับ เพื่อที่จะรองรับเจ้าเพื่อนสี่ขากว่าครึ่งพันชีวิตนี้ได้ แต่สิ่งที่เราจะนำเสนอในวันนี้ ตรงข้ามกันทั้งหมดเลยครับ เพราะเธอคนนี้เป็นเพียงสาวบาร์ที่ทำงานกลางคืนคนหนึ่ง เท่านั้นเองครับ
กว่า สิบหก ปีที่คุณฟาริดา เยาวนิชต้องตื่นขึ้นมาประมาณตีห้าเพื่อลุกขึ้นมาทำความสะอาด ให้น้ำ ให้อาหาร สุนัขจรจัดที่เธอนำมาเลี้ยงไว้กว่า ห้าร้อย ตัว บริเวณก้นซอยเปลี่ยวห่างไกลผู้คนแห่งนี้ ขณะที่เธอเพิ่งเลิกงานกลับมาพักผ่อนได้ไม่ถึง สาม ชั่วโมง
อยู่ที่นี่ประมาณสิบปีแล้วค่ะ ก่อนหน้านั้นพี่ก็อยู่คอนโด จะทำกับข้าวให้เขาทุกวัน ตอนไปทำงานประมาณสี่โมงกว่า พี่จะให้อีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งอ่อนนุชฝั่งนี้ เพราะต้องออกทางอ่อนนุช ตอนกลับตีสองก็ถ้าไม่มีกับข้าวพี่ก็จะซื้อเศษเนื้อที่วิลล่าปากซอยที่ทำงานสุขุมวิทสามสามเพื่อจะให้อีกฝั่งหนึ่ง แล้วพวกเนี้ยก็จะจำพี่ได้ แล้วก็ดึกตีสองเลิกงานก็จะไปอีกวัดหนึ่งวัดวชิรธรรมสาธิตเพื่อจะเอาข้าวไปให้พวกนี้กินอีกอีกหมาวัด แล้วก็ไปจุดยากันยุงไปอะไรอย่างเงี้ยไปดูแลเขา แล้วก็บอกว่าสักวันหนึ่งถ้าฉันมีบ้าน ฉันจะรับพวกแกไปอยู่กับฉัน เมื่อมีบ้านเป็นกระท่อมหลังเล็กๆ ไม่มีน้ำไม่มีไฟ แล้วก็ล้อมรั้ว พี่ก็เลยว่าเอองั้นแกก็อยู่กับฉันละกัน เพราะบ้านมันก็มีบ้านอยู่หลังเดียว เพราะนั้นก็อยู่ปนกันไปก่อน ชีวิตหนึ่งชีวิตเนี่ยเนาะมันมีค่าก็อยากที่จะช่วย
จากเด็กผู้หญิงที่ครอบครัวไม่อบอุ่นนัก
ประทังได้
ย้ายที่อยู่ตามพ่ออยู่บ่อยครั้ง ทำให้เธอเรียนไม่จบ แม้แต่ป สี่ ต้องแต่งงานกับผู้ชายที่เธอไม่ได้รัก ตอนอายุเพียง สิบหก ปีเท่านั้น เมื่อชีวิตคู่จบลงด้วยการแยกทางกัน ด้วยภาระที่ต้องดูแลน้องๆ และเธอก็ไม่ได้มีวุฒิการศึกษาใดๆ ทำให้เธอลงเอยกับอาชีพสาวบาร์ที่ทำมาหาเลี้ยงชีวิตของเธอและครอบครัวมาจนถึงทุกวันนี้
ความรู้เราไม่มีงานบาร์ไม่ต้องการความรู้เอาหน้าตาอย่างเดียว เมื่อได้เงินมาสมมุติได้ทิปแต่ละวันพี่จะใส่กระปุกไว้ อาทิตย์หนึ่งพี่จะมาแคะทีหนึ่งว่าเนี่ยนะเงินตรงเนี้ยแม่ต้องเท่าไหร่หมาเท่าไหร่
แต่ก่อนมีนิดเดียวค่ะ ทีนี้พอเยอะมากก็ต้องช่วยกัน ช่วยกันทำ สงสารเขาเพราะว่าเขามีภาระเยอะด้วยกับทางบ้านก็มีอีกอะค่ะ ต้องส่งให้แม่ด้วยส่ง ให้ พี่น้องที่เขาไม่สบายด้วยค่ะจะช่วยช่วยทุกคนนะคะ ช่วยคนด้วยช่วยสัตว์ด้วย ตอนแรกอยากให้หยุดอะค่ะ พอได้มาเลี้ยง พอได้มาซึมซับจริงๆ มันมีความรู้สึกในใจว่า สงสารเขา ถ้าเกิดจะทิ้งเขาปล่อยเขาไปอย่างเงี้ย ในเมื่อเราเลี้ยงมาแล้วอะถึงขนาดนี้แล้วอะค่ะ
จริงๆที่เนี่ยรองรับเคสแบบพี่ฟ้าเยอะมากสำหรับพี่ฟ้าเนี่ย
แล้วพี่ไม่มีเวลา
หมอคิดเป็นทุนทั้งหมดถ้าเกิดว่ามีลูกค้าบางคนที่เขายินดีจะช่วย
ค่ะ
support ค่าใช้จ่ายเขาก็จะไปจ่ายให้หรือพี่ฟ้าเขาก็เอามาจ่ายให้บางส่วนแต่เชื่อว่าพี่เขามีกำลังใจ จากตื่นขึ้นมาแล้วเขาเห็นหมาลายล้อมเขาเนี่ยเขาก็มีความสุขแล้วล่ะ
ภาระที่ต้องดูแลสุนัขเหล่านี้ไม่ได้มีเพียงการให้น้ำให้อาหารเท่านั้น สุนัขที่ป่วยหรือบาดเจ็บ เธอก็ดูแลเอาใจใส่อย่างเต็มกำลัง หลายชีวิตดีขึ้น แต่หลายชีวิตก็จากไปในอ้อมแขนของเธอ
ก็มีตัวหนึ่ง เขาเป็นพยาธิเม็ดเลือดซึ่งถึงขั้นรุนแรงก็คือเพิ่งเพิ่งจะเสียชีวิตไปเราก็ไม่ทำใจเนาะเราก็จะพยายามช่วยว่าฉีดยาได้ไหม ยาบำรุงนะให้กินยานั่นยานี่นะบอกน้องว่าเนี่ยนะต้องให้น้ำเกลือเขาแต่ก่อนน้องก็ทำไม่เป็นเดี๋ยวนี้เขาจะทำเป็นหมดแล้วให้น้ำเกลือตอนเช้าป้อนยาทำอะไรได้บ้างก็อยู่ได้นานนะคะอยู่ได้นานจนจนเขาเสียชีวิตอ่ะอย่างตัวนี้ไม่รอดแน่ๆแต่ว่าเราสามารถช่วยอะไรเขาได้บ้าง คือช่วยให้เขาเจ็บน้อยลงแล้วก็เขาเห็นหน้าเรา ตอนที่เขาตายเขาต้องเห็นหน้าเราเขาคงมีความสุข พี่ไม่เคยรู้จักว่าความรักคืออะไรเพราะว่าไม่เคยได้รับความอบอุ่นจากพ่อแม่ความรักที่จะเกิดกับพวกสุนัขเนี่ยพี่ไม่มีพี่ไม่รู้จักพี่รู้จักแค่ความสงสารแค่เห็นผ่านไปเนี่ยเราจะสงสารเขาเอ๊ะแล้วเขาจะมีเจ้าของไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาจะกินอะไร มองตาเขาเศร้านะหมาไม่มีเจ้าของอ่ะ เราอยากแบ่งตรงเนี้ยที่เราขาดไปเนี่ยไปให้พวกสัตว์สรรพสัตว์ทั้งหลาย พี่ทำแค่วันนี้กับพรุ่งนี้ให้ดีที่สุดค่ะสิ่งที่พี่ทำเป็นความสุขแล้วพี่ก็เต็มใจทำแล้วคนมองว่าพี่เป็นนางฟ้านางสวรรค์พี่ไม่ใช่นางฟ้านางสวรรค์มาจากไหนพี่ก็เป็นพี่สังคมพี่อยู่ที่บาร์พี่ก็เป็นสาวบาร์พี่มีความสุขในโลกหนึ่งของพี่แล้วพอพี่กลับไปที่บ้านพี่ก็เป็นแม่หมามีความสุขกับลูกๆของพี่ห้าร้อยกว่าชีวิตนั่นคือนี่คือความสุขแล้ว
โตโยต้า ห้าสิบ ชีวิตคิดเปลี่ยนโลก